นี่เรียบร้อยแล้ววิธีทำเบาะนั่ง ที่ความหนาไม่ต้องหนามากแค่2 นิ้วแต่ถ้าใช้หนามากก็ต้องใช้จักรอีกแบบนึงนะคะ สวัสดีเจ้า วันนี้มาสาธิตวิธีทำหมอนนั่งนะคะ เย็บเป็นจุดเป็นจุด เดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บว่าทำยังไงมั่ง
ตอนนี้เราใช้จักร PLK นะคะ แล้วก็มาดัดแปลงให้เหมาะกับงานลูกค้านะคะ
ค่ะ
พร้อมกับแต่งพวกอะไหล่พวกตีนผี
แต่งอะไรบ้างเราแต่งตีนผีด้วยเนาะ
แต่งตีนผีใส่เข็มใหม่
แต่งตีนผี เซ็ตจักรใหม่
นี่นะ ตัวนี้5 จุด
อันนี้ที่มาร์กเป็นจุดเป็นจุดที่เป็นหลุมๆมา
ใช่
ใช่ค่ะ เบาะนั่งไงคะ
มาเป็นจุดอย่างเงี้ยครับมันจะได้ง่ายไงมันจะได้ไม่ต้องกะเอา
อืม
ปักจุดเอาไว้กลางจุดผี
อันนี้สำหรับเบาะนั่งที่ไม่ต้องหนามาก แต่ถ้าหนามากๆก็ต้องใช้จักรแบบ
ใช่ เดินไปกลาง
อันนี้ความหนาประมาณกี่นิ้วอะคะ
2 นิ้วค่ะ
2 นิ้วได้อยู่
2 นิ้ว
เสร็จแล้ว1 อันแต่อันนี้เราจะทำตัวใหญ่อันนี้ค่ะ
นี่6 จุด
อืม
อันนี้ใบใหญ่6 จุดอันนี้
ก็คือขนาดใหญ่กว่าตัวนี้เหรอคะตัวที่เทสไปเมื่อกี้นะ
ครับ ใช่ นี่เราทำ6 จุดครับ
อืม
นี่เรียบร้อยแล้ววิธีทำเบาะนั่ง ที่ความหนาไม่ต้องหนามากแค่2 นิ้วแต่ถ้าใช้หนามากก็ต้องใช้จักรอีกแบบนึงนะคะ นี่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราตกแต่งให้เรียบร้อยให้เย็บง่ายๆ เรียบร้อยแล้ว สาธิตการ เย็บหมอนนั่ง <laughs> แต่ไม่ได้หนามากแค่2 นิ้วเองนะคะ เนาะต่อไปอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเรานะคะว่าเราจะสาธิตอะไรอีกขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะคะ